We can't see it, but we're all trapped inside these strange repeating loops.
Billions of people just living out their lives. Oblivious.
เรื่องราวยังไม่จบ ได้เวลากลับเข้าสู่ The Matrix ใน The Matrix Resurrections Visual Effects หรือเทคนิคพิเศษใน The Matrix Resurrections นั้น คุณผู้ชมจะพบว่ามีการอัปเกรดจาก The Matrix ไตรภาคที่ผู้ชมเคยเห็นมาอย่างสิ้นเชิง เหล่าเครื่องจักรมีการเรียนรู้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมาอีกขั้น มีความซับซ้อนมากขึ้น สามารถโน้มน้าวมนุษย์ให้เชื่อว่านี่คือโลกแห่งความจริงได้ดีขึ้น ขณะเดียวกันการทำงานของผู้กำกับลาน่าวาชอสกี้ในภาคนี้ก็แตกต่างไปจากเดิม เพราะจะเน้นการถ่ายทำในสถานที่จริง ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงให้ความรู้สึกที่ต่างไปจากหนัง 3 ภาคแรกอย่างมีเหตุผลและลงตัว นั่นคือการไม่พยายามทำสิ่งเดิมๆ แต่เป็นการนำเสนอสิ่งใหม่อย่างแท้จริง มีการนำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องด้วยคอนเซปต์ที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อนำมารวบรวมเข้าด้วยกันแล้ว ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของหนังดูต่างออกไป ซึ่งผู้ชมจะสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้น และความแปลกใหม่อย่างที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อน ทีมงานต้องแน่ใจว่า CG หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ใช้จะอยู่ในระดับที่มีการพัฒนาขึ้นในการถ่ายทำ ถึงแม้ว่าการอาศัยคอมพิวเตอร์กราฟิกสร้างภาพออกมาให้เกิดความรู้สึกสมจริงเหมือนโลกแห่งความจริงที่ทีมงานถ่ายภาพเอาไว้ ทีมงานจะต้องพบกับความท้าทายเรื่องการออกแบบเทคนิค ไปจนถึงการถ่ายทำฉากต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับฉากอื่นที่เหลือในเรื่องอยู่บ้างก็ตาม แต่ก็เพื่อสานต่อปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมของภาพยนตร์เรื่อง The Matrix ที่กระจายตัวสู่วัฒนธรรมของเราตั้งแต่มีการฉายในปี 1999 จนถึงปัจจุบันนั่นเอง ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าด้วยทางเลือกกับการเดินตามสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งเราต้องเผชิญกับมัน นั่นคือการเลือกยาเม็ดสีแดงหรือสีฟ้าที่ถูกแทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมของเราตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือกำเนิดขึ้นมา
But this is the moment for you to show us what is real. I remember this.
รวมถึงแรงจูงใจเรื่องการแต่งตัว ฉากแอคชั่น การถ่ายทำภาพยนตร์ และผู้คนที่พยายามเลียนแบบฉากแห่งความทรงจำมากมายในภาพยนตร์ที่ยังปรากฏให้เห็นเป็นระยะเรื่อยมา โดยทีมผู้สร้างหวังว่า The Matrix Resurrections จะเป็นภาพยนตร์ที่ยังคงสานต่อตำนานนั้นสืบต่อไป ฝันที่ไม่ใช่แค่ความฝัน มันคือสิ่งใดกัน ไปค้นหาคำตอบพร้อมกันได้ใน The Matrix Resurrections